วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆวันนี้นะครับมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะผมบอกเลยนะฮะว่าพี่ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยครับ วันนี้มาอัปเดตแต่ละรายการแต่ละเลขให้พี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับพระปิดตานะครับนะส่วนลังใหม่นะครับจะมาประมาณอีก 2-3 วันนะครับจะลังใหม่นะครับใจจริงอะน้องก็อยากไลฟ์สดนะฮะเพื่อได้แบบเท่าเทียมกันทุกคนนะฮะเพื่อแบบอยากเอาจริงๆนะฮะอยากให้ทุกคนได้ลุ้นพร้อมๆกันนะพี่ประมาณนี้นะครับ ไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยนะพี่นะฮะตอนนี้น้องสมาชิกก็เพิ่งทำนะพี่นะก็สมาชิกกำลังน้อยอยู่ก็ไม่สามารถจะไลฟ์สดได้แล้วก็คนน่าจะเห็นน้อยนะฮะแนวนี้ก็ฝากขอบคุณท่านที่ติดตามด้วยพี่นะฮะ ก็ต้องมีวิธีเดียวพี่ต้องแกะให้ดูนะครับนี่ฮะ สำหรับวันนี้ครับนะวันนี้มาอัปเดตรายการเด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันที่มีอยู่นะครับแล้วก็ จะ EP วัน2วันเนี้ยครับจะเป็น EP ที่ แกะลังเลย เป็นแบบแกะลังให้พี่น้องได้ชมมาเลยครับอีก 1 EP แล้วก็เปิด ลังใหม่อีก EP หนึ่งนะฮะนี่ฮะ วันนี้เอามาให้พี่น้องนะฮะได้รับชมกันพี่นะฮะชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวมาชมรายการที่1กันเลยครับ ผมขออนุญาตนะครับหลบเป็นพื้นหลังแดงนะแป๊บนึงนะพี่นะ ก่อนจะไลฟ์สดนะฮะนี่ผมอธิบายเนื้อก่อนนะฮะรายการที่เนื้อขาวนี่ฮะ เป็นเนื้อคำข้าว เนื้อที่2เนื้อเขียวนะครับเนื้อภูเขาว่านภูเขาควายครับรายการที่3รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับส่วนรายการที่4เนื้อแร่กายสิทธิ์รายการที่5เป็นเนื้อใบลานนะครับแต่มีอยู่5เนื้อนะพี่รุ่นนี้นะแล้วก็รายการบนก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งก็คือเป็นเนื้อพวก ยาวาสนาก็จะออกสีแบบ น้ำตาลนิดๆอ่อนๆนะฮะมันมีหลายเนื้อครับนะเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังนะพี่นะสำหรับใครที่ได้รายการไหนนะฮะเมื่อวานก็ยินดีกับพี่ๆนะฮะที่ได้ตะกรุดทองคำ9ดอกด้วยนะครับนะยินดีด้วยนะครับจากพี่ๆขอนแก่นนะฮะ พี่ธรณีนะฮะชื่อพี่ธรณีนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณที่เข้าอุดหนุนน้องทุกคนด้วยนะครับนะน้องให้เท่าเทียมกันแน่นอนนะครับ นะฮะวันนี้มาชมรายการที่1กันเลยครับรายการที่1ครับรายการนี้ฮะ รายการนี้พี่สวยๆครับนะฮะเป็นเนื้อตะกรุดทองคำครับ รายการนี้เป็นเนื้อตะกรุดทองคำนะฮะแบ่งปันให้พี่น้องในราคาเดิมครับรายการนี้ตะกรุดทองคำ3ดอกครับ ฮะ นี่ฮะ เป็นเนื้อยาวาสนานะครับนะฮะ50องค์ครับนี่ฮะ จะสร้างเพียงแค่50องค์ในโลกครับเนื้อยาวาสนา เลขโค้ดเบอร์ครับเดี๋ยวผมส่องให้ชมนะฮะ เลขโค้ดเบอร์ครับ36นะฮะเลขโค้ดเบอร์36นะฮะจัดสร้าง50องค์ในโลกนะฮะ นี่ครับด้านหลังสวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่ฮะ 2,500 บาทนะฮะราคาเดิมพี่ชายนะครับรายการบนนะฮะมี1องค์สุดท้ายครับต่อมารายการที่2ครับ รายการที่2นะฮะมาเป็นเนื้อขาวครับ รายการนี้เป็นเนื้อขาวนะครับเลขค้นเบอร์73นะฮะ เดี๋ยวผมอนุญาตดูให้ครับจะสร้างกี่องค์ เนื้อขาวตะกรุดเงินแท้ แป๊บนึงนะพี่ชาย เนี่ยเมื่อกี้ตะกรุดทองคำที่ผมแจ้งไปพี่ เห็นไหมสร้างน้อยพี่ อุ้ยพิมพ์เล็กสร้างน้อยอีกนะ พิมพ์เล็กสร้าง20องค์นี่ฮะ ตะกรุดเงินนะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยเนื้อเหล็กน้ำพี100องค์ เนื้อขาว100องค์เนี่ยพี่โอ้โห จะสร้าง100องค์พี่ชายนะครับรายการนี้นะครับ700บาทนะครับรายการที่2นะฮะ ต่อมารายการที่3ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านภูเขาเขียวครับเอ้ยว่าน ภูเขาควายครับนี่ เลขคนเบอร์36นะฮะนี่ สวยๆครับรายการนี้700บาทนะครับรายการนี้700บาทนะครับรายการที่3นะฮะ ต่อมารายการที่4ครับ รายการที่4เลขโค้ดเบอร์66ครับโอ้โห รายการที่4เลขโค้ดเบอร์66ครับนะฮะ ครับรายการนี้นะฮะขอแบ่งพี่น้องครับ โอ้โหมวลสาร เนื้อว่านนะฮะ เลขโค้ดเบอร์66นะครับรายการนี้ นะฮะเลขโค้ดเบอร์66นะครับผมขอที่800บาทนะครับสำหรับเลขเบิ้ลผมขอ600บาท700บาทเหมือนเดิมครับเท่าจัมโบ้ นะฮะ ต่อมาเลขโค้ดเบอร์ครับรายการนี้เป็นเนื้อยาว่านจินดามณีป่ะพี่ หรือยาวาสนาเนี่ยเลขโค้ดเบอร์26ครับนี่ เลขโค้ดเบอร์26นะครับ700บาทเท่ากันพี่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ เลือกชมได้เลยนะฮะแล้วแต่ความชอบเรานะครับรุ่นนี้จะมียันเล็กนี่อันนี้น้อยเลยนี่ นะครับจะมีอยู่หลายพิมพ์นะพี่นะลองเลือกชมดูนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่6ครับ รายการที่6เป็นพิมพ์จัมโบ้นะฮะรายการที่6เป็นพิมพ์จัมโบ้นะฮะเลข code number พี่268นะครับเลข code number 268พี่นี่ฮะพิมพ์จัมโบ้นะฮะ สวยๆเลยครับรายการนี้เปิดอยู่ที่600บาทนะครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการที่7เลข code number ครับ379ครับรายการนี้ก็600บาทนะครับ รายการนี้600บาทนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับเป็นพิมพ์ปลดหนี้ครับนี่ฮะ เป็นพิมพ์ปลดหนี้นะฮะรายการนี้เลข code number ที่176นะฮะ176ครับพิมพ์กลางครับนี่ฮะ รายการที่8นะครับนะรายการนี้500บาทนะครับ รายการนี้500บาทนะครับ ต่อมารายการที่9ครับ รายการที่9เลข code number ครับ242ครับหามเงินหามทองพี่รายการที่9นะครับเนื้อใบลานหน้ากากทองฝาบาทหรือเปล่าพี่นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่500 บาทพี่ชายนี่ฮะ สวยๆกันเลยครับนี่ฮะจัดสร้างเพียงแค่500 องค์นะฮะ ต่อมารายการที่10ครับนี่ฮะรายการนี้ก็500 บาทครับพี่ชายเลข code number ฮะ เลข code number 2หลักเลยครับหมายเลข65นะฮะหมายเลข65รายการที่10ครับพี่ชายนี่ครับ ต่อมารายการที่11ครับรายการที่11นะครับเป็นเนื้อขาวคำข้าวนะฮะนี่ฮะ เลข code number 272ครับเนื้อขาวคำข้าวรายการนี้เอาไป400 บาทโอ้โหด้านหลังมวลสารแน่นตึ๊บ คำข้าวแน่นตึ๊บพี่เนี่ย โอ้โหนะฮะรายการที่11นะฮะต่อมารายการที่12ครับเป็นเนื้อว่านภูเขาควายนะฮะเนี่ยเนื้อว่านภูเขาควายครับรายการที่12ครับมาดูเลข code number นะฮะเลข code number 223เกือบตองเลยพี่223เกือบตองเลยพี่400 บาทเท่ากันนะฮะต่อมาเป็นเนื้อจินดารามณีนะฮะเนื้อจินดามณีเลข code number 16ครับเลขสวยเลข code number 16เนื้อจินดามณีพี่สวยๆเลย400 บาทเท่ากันพี่เลือกที่ชอบเลือกถูกใจถูกใจเนื้อไหนปิดเนื้อนั้นได้นะครับมีผมมีอีกนะผมมีอีกนะพี่นะเผื่อใครไม่ทันในนี้นะฮะผมมีแบ่งปันแน่นอนนะฮะต่อมารายการต่อไปครับรายการที่14ครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์ครับนี่ฮะ มาดูพี่เลข code number ฮะเลข code number 41นะฮะจะสร้างน้อยๆพี่แต่ละองค์นะฮะรายการนี้เนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้อง400 บาทนะครับ ต่อมารายการต่อไปครับเป็นเนื้อดำใบลานฮะเนื้อดำใบลานคัจสารล้านปีครับนะฮะผสมกับงาช้างเลข code number 49รายการนี้นะ400 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะฮะลองเลือกชมดูนะครับชอบรายการไหนราคาเดียวกันพี่นะครับซื้อเช่าหลายองค์เดี๋ยวผมลดให้พิเศษอยู่แล้วนะผมบอกไว้ก่อนนะฮะ รายการที่16ครับนะรายการนี้เป็นพิมพ์จัมโบ้ครับนะฮะเป็นพิมพ์จัมโบ้เนื้อขาวคำข้าวนะฮะรายการนี้นะฮะพี่ เลข code number ครับ3332พี่รายการนี้เนื้อขาวคำข้าวครับนะฮะรายการนี้450 บาทนะครับต่อมาเป็นเนื้อว่านภูเขาควายครับเป็นเนื้อเขียวๆสวยๆมวลสารแน่นๆแบบนี้ครับพี่ เลข code number 763ครับนะฮะรายการที่17ครับต่อมารายการที่8ครับเป็นเนื้อว่านจินดามณีครับรายการนี้เลข code number 156ครับ356กับ156ครับพี่356เหรอนี่ฮะ โอ้โหเนื้อว่านจินดามณีพี่ยังหวะยังฉ่ำนะฮะยังสวยฮะรายการนี้450 บาทเช่นเดียวกันครับต่อมาเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์ครับนามาดูเลข code number พี่จ๋าเลข code number 34ครับรายการที่19นะฮะต่อมารายการที่20ครับเป็นเนื้อ ใบลานครับเลขค้นเบอร์233ครับเนื้อดินดำใบลานครับนี่ นะครับรายการที่20นะครับ450 บาทต่อมาเป็นพิมพ์เล็กครับนะ5รายการสุดท้ายครับเป็นเนื้อขาวคำข้าวนะครับชอบถูกใจกันไหนรีบทักมาปิดได้เลยพี่นะครับเดี๋ยวไม่ทันนะฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์340ครับ350 บาทนะฮะส่วนรายการพิมพ์เล็กนะครับ3องค์ 1,000 บาทนะพี่ชายนะฮะ นี่ฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์ครับ945ครับ945 350 บาทเนื้อว่านเขาควายฮะต่อมาเป็นเนื้อแร่เนื้อว่านจินดามณีครับเลขค้นเบอร์376ครับเลขค้นเบอร์376ครับจากรายการที่23ครับนะต่อมารายการที่24ครับเป็นเนื้อว่านแร่กายสิทธิ์ครับเลขค้นเบอร์85เลข2หลักด้วยครับรายการนี้ครับรายการ24ครับนะฮะต่อมารายการสุดท้ายครับเนื้อใบลานนะครับนะมาดูเลขค้นเบอร์ครับเลขค้นเบอร์72ครับเนื้อดำใบลานครับพิมพ์เล็กสุดนะฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้อง25รายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยครับนี่ฮะพี่ชายแคปเลยนะฮะชอบรายการไหนแคปเลยครับนะโอเคครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่อุดหนุนน้องนะครับ EP วันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ